การจนะกำเนิดนะคะ กรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทบาก้าขึ้นมากล่าวเปิดงานสักเล็กน้อยค่ะ ขอเชิญตบมือด้วยค่ะ นี่มาแล้วนะคะ เดินหล่อมาเชียว
เบาเบาเบา ไม่รู้จะห้ามมันยังไงที
สวัสดีครับ สวัสดีครอบครัวบาก้านะครับ จริงๆไม่อยากขัดจังหวะเพราะเมื่อกี้เห็นดนตรีมันเริ่มเล่นไปแล้ว ก็คงจะ พูดอะไรสั้นๆนิดเดียวนะครับ อย่างแรกก็คงขอแสดงความยินดีกับแมนยูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทำให้คืนนี้ คืนนี้งานมีสีสันมากนะครับไม่งั้นมันก็จะเงียบๆไปแล้วก็
หันมามองด้วย
วันนี้วันนี้หวังว่า มาทะเลจะอยากกินเป็ด
อ๋อ ผมผมผมไม่ได้เริ่มนะครับงานนี้
ผิดหวังผิดหวังไม่ไม่มีเป็ดเลย
เหรอ อ๋อ
มีเป็ดหาเป็ดไม่ได้ตองตองเอ่อวันหลัง ห่อห่อใส่ห่อ ห่อให้คุณอำนวยด้วย โอเค ก็เป็นบรรยากาศที่เอ่อเป็นกันเองนะครับแล้วก็ สนุกสนานรื่นเริงนะครับแล้วก็ เราก็ถือว่าเป็นครอบครัวบาก้านะครับมีอะไรก็ ในงานเราก็พูดกันในงานส่วนเวลานอกเวลางาน ก็สนุกสนานนะครับ เป็นกันเองนะครับ แล้วก็ ปีใหม่ที่ผ่านมาไม่มีโอกาสได้สวัสดีปีใหม่กันนะครับเพราะว่า ทุกคนเนี่ยมีภารกิจนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่า งานใหญ่ของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการ เก็บเกี่ยวอ้อยตัดอ้อยเข้าโรงงานนะครับก็เลยทำให้ เราต้อง ชะลองานฉลองปีใหม่เนี่ย มาถึงช่วงที่เรา เก็บเกี่ยวอ้อยเสร็จนะครับ ก็ แต่งานของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับ หมุนเวียนไปทั้งปีแล้วตอนนี้ก็คือครบวงจรนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้ขึ้นไปที่ จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอฝางนะครับมีประชุมชาวไร่นะครับ ก็งานที่เราเริ่มต้นไปก็ เริ่มต้นไปแล้วนะครับมีประชุมชาวไร่ใหญ่ที่นั่นนะครับส่วนทางทีม บี เค เอ็ม ก็เพิ่งกลับมาจาก การไป ช่วยเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ปีนี้นะครับเสียสละนะครับไป ขับรถตัดนะครับ ช่วยชาวไร่เก็บเกี่ยวอ้อยนะครับแล้วก็ได้ผลงานที่ที่ ดีนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ เราก็คงเป็นประเพณีเป็นประจำของเราทุกปีนะครับก็คือว่า เราจะยังไม่ฉลองนะครับ ปีใหม่นะครับเมื่อทุกคนในครอบครัวยังไม่กลับมานะครับก็รอให้ทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ งานบางส่วนที่เริ่มไปก็เริ่มไปแต่ส่วนที่เสร็จกลับมาเนี่ยก็คือรอทาง สมาชิกของ บี เค เอ็ม เป็นส่วนสุดท้ายที่ จบงานในเรื่องของการเก็บเกี่ยวอ้อย ที่กลับมาที่ที่บริษัทนะครับ ก็ปีที่ผ่านมาก็ผมคิดว่า งานทุกอย่างก็เป็น ไปโดยราบรื่นนะครับเรื่องของการขายต่างๆที่เป็นงานหลักของเราเนี่ยก็ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ ส่วนที่ผมบอกแล้วคือว่างานอื่นๆทั้งงานไร่นะครับแล้วเมื่อกี้มีการบอกว่าขณะนี้บาก้ามีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าคนอื่นนะครับสามารถปลูกอ้อยในหินได้นะครับ สิ่งสิ่งนี้สิ่งนี้นะครับพี่โต คุณอำนวยหรือพี่หนุ่มนะครับพี่ดำ ไม่คิดว่าเราทำได้แต่ว่าน้องๆทำได้นะครับก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่าเราบาก้าปัจจุบันนี้ เราปลูกอ้อยในหินได้นะครับแล้วก็ บอกว่าอะไรนะปลูกข้าวโพดใน ปลูกข้าวโพดในดินเหนียวในนานะครับเราก็ทำได้นะครับฉะนั้น ก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้นะครับบรรยากาศที่ เป็นกันเองทำงาน จริงจังนะครับแล้วก็ อะไรที่มันคิดว่า เราทำไม่ได้ นะครับไม่มีสำหรับคนบาก้ามีแต่ที่เรายังไม่ได้ทำนะครับแต่ที่เราจะทำเนี่ยเราต้องทำได้นะครับเหมือนกับที่เรา เคยเริ่มกันมานะครับตั้งแต่เราขาย เคมีขายปุ๋ยในไร่อ้อยปัจจุบันเราก็ไปขายใน สวนผลไม้นะครับสวนส้มนะครับสวนทุเรียนนะครับ เรื่องของการเก็บเกี่ยวปัจจุบันเราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันเยอะนะครับ ในเรื่องของการทำรถตัดนะครับรถที่มาสภาพ ถือว่าแย่ๆเลยก็ได้นะแต่ว่าทีมช่างของ บี เค เอ็ม ก็ทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็ไป ใช้งานในไร่ได้นะครับช่วยชาวไร่ได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับต่อไปก็คงจะมีเรื่องใหม่ๆนะครับที่ทีมงานบางส่วนเนี่ยได้ไปดูงานกับผมที่ประเทศอินเดียนะครับเรื่องของการ ใช้ปุ๋ยใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจะมี เรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ไม่ใช่ปีหน้าและปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของไอ้ digital farming นะครับที่เราจะ implement มันนะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับในคืนนี้นะครับ สนุกสนานรื่นเริงนะครับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็ จะได้รีชาร์จตัวเองนะครับแล้วก็ จะได้กลับมาทำงานนะครับอย่าง เต็มพลังนะครับโอเคก็ขอรบกวนเวลาพวกเราแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณ ยี่สิบปีนะครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับพนักงานที่ทำงานครบสิบห้าปีนะครับคนแรกนะครับนายสรายุทธสุภามณีครับ สิบห้าปีครับพี่ต๋องเรียนเชิญครับ คนต่อไปนะครับนายบุญเหลือชัยบุญมีครับ เรียนเชิญครับ
เออสีชมพูอ่องตองที่มาไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ นี่
คนสุดท้ายนะครับคุณรุ่งนภา ศรีอุมาหรือเปล่าครับ
คุณลุงนภานะคะ คุณลุงนภาค่ะ ใช่ไหม ลุงนภาค่ะ คุณลุงนภาอยู่ไหมคะคุณ
ฝ่าย supply chain ครับ
ค่ะ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ ครบ
อ๋อคุณลุงนภามาแล้วค่ะนี่หอบปลาวาฬมาด้วยนะคะ โอ้ยฉลาม
ฉลาม
อ๋อฉลามใช่ไหมอ๋ออุ้ยอุ้ยมันคือตัวเดียวที่อยู่เท้าพิธีกรเนี่ย
ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่นะ
เอาพิธีกรโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
โอเคนะครับ
อ่อนนะพิธีกร
ก่อนจะเริ่มอะไรนะครับขอสอบถามเพิ่มเติมครับ ประกวดชุดแต่งตัวนะครับมีท่านใดจะลงสมัครเพิ่มนะครับติดต่อน้องกิ๊กได้เลยนะครับใครมั่นใจนะครับลงสมัครเพิ่มได้เลย
อ่า
ชนะเลิศนะครับ ห้าพัน บาท
อ่า
รางวัลที่สอง สามพัน บาทแล้วก็รางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาท
อ่า
นะครับ
รางวัลที่หนึ่งห้าพันบาทบาทรางวัลที่สองสามพันบาท